มาดูนะคะ ช่อง ป้าคำใสกกอกนะคะ ประเด็นที่ว่าไปทำบุญนี่ก็มีคนจะเป็นจะตายนี่
พบกับช่องรัชนีงานภาพ
อ่ะ
ไม่รู้
ป้าคำใสก็จะพูดประเด็นเกี่ยว
มันเป็นอะไร
ขออนุญาตเนาะ
กับการทำบุญ
ก็
ทำบุญวันนี้
ทำบุญนี่เราไปทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์นะคะ เราอยากให้ลุงพล พ้น อันตรายทั้งปวง เราก็ทุกปีเราก็ขึ้นไปทำบุญนะคะ บ้านกกอกนี้ทุกปีต้องขึ้นไปทุกคนไปขอพรปีใหม่ของไทยนี่ก็ขอพรที่วัดผาแอกศักดิ์สิทธิ์มาก
อืม
แต่ว่ามีคนก็ร้องไห้ร้องห่มเหมือนจะเป็นจะตายไม่รู้เป็นอะไร ก็ขอฝากด้วยว่า อย่าทำอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเรารักกันไม่ใช่ว่าเราไป เข่นฆ่าใคร เราก็ไปทำบุญดีๆ แล้วก็มีคนร้องไห้ร้องห่มถือมีดถือพร้านี่ มันไม่ใช่แล้ว ขอร้องว่าอย่าทำอีกนะคะ เรารักกันบ้านเดียวกันพี่น้องเดียวกัน
ยายอย่าพูดถึงมีดเลย ติดเหลืองติดเหลือง
โอ้ ก็เขาก็ ไม่ได้ถือพร้าถือมีดเนาะ
เอ้า ผิดอีกแล้ว
เหรอ
อย่าพูดเลยอย่าพูดถึงเลย
จ้าเขาร้องไห้ร้องห่มนี่
เขาถืออะไรขึ้นไปแค่นั้นพอ
ถือ ดอกไม้ขึ้นไปละมั้งกราบไหว้ ก็อย่าร้องไห้ร้องห่มเลย เพราะว่า ทำบุญนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะ คือว่าไปไหนไปไหนเขาก็กราบก็ไหว้พระนี่นะ เราก็ อยากกราบอยากไหว้พากันไปทำบุญ อย่าร้องไห้มันไม่ได้บุญเขาบอก
อืม
ไปหลายคนนี่ถ้าคนไหนร้องไห้เขาบอกให้กลับบ้านเลยค่ะ กลับบ้านมาร้องไห้อยู่ที่ มุดน้ำลงโอ่งเลยก็ร้องเลย ไม่มีใครได้ยินแล้วก็ไม่มีใครเห็น อย่าทำอย่างนี้นะคะ ขอร้องค่ะ จบแล้วค่ะ
จบแล้วนะครับแล้วประวัติการทำบุญของเราเนี่ยทำมานานหรือยังครับ
จ้ะ ประวัติ <coughs> โอ้อันนี้มาตั้งแต่เกิดแต่ นู่นแต่พศเท่าไหร่นะ9 9อะไร95นี่แหละ
อู้
วัดนี้เกิดมาก็ต้องขึ้นไปทุก
ทุกปี
ปี พอเดือนเมษาต้องขึ้น อย่าให้สิ้นเดือนเมษา เพราะว่ามันร้อนมันจะร้อน อันนี้ก็ขอบอกทุกคนนะคะ
อืม
ว่าขึ้นไปทำบุญแล้วเรายิ้มแย้มแจ่มใส
เนาะมันจะได้บุญเนาะ
เราทักทายกันค่ะ จะได้บุญมากๆเลยค่ะ ถ้าขึ้นไปแล้วร้องไห้ร้องห่มอย่างนี้ได้บาปนะคะ
เออเนาะ
ต่อไปชีวิตเจ้าก็จะมีแต่น้ำตานะคะ
แล้ว วันนี้หลวงตั้งแต่หลวงปู่ลิ้นท่านยังมี ยังไม่มรณภาพนี้ยังเข้าไปทำขึ้นไปทำทุกปีนะ
ไปทำทุกปีค่ะ ก็มีคนหัวเราะยิ้มแย้มแจ่มใส
อืม
ถ้าใครร้องไห้อย่างนี้ก็บ่งบอกเลยว่าชีวิตของเขา มีแต่จะมีน้ำตาตลอดค่ะ
อืมครับ
น้ำตาเช็ดหัวเข่านะคะ อย่าร้องเด้อ บอกไว้ว่าทุกคนยูทูบเบอร์ทุกคน ที่ขึ้นไปผาแอกต้องยิ้มอย่างเดียวทักทายกันอย่างมีความสุข ลงมาแล้วก็เต้นนี่ ถ้าเขาไม่ให้เต้นตรงลานนี้ก็เข้าสวนยางก็เต้น หรือว่าเข้าห้องน้ำก็เต้นกันเลยค่ะ
อืม เนาะมันถึงจะสนุกเนาะ
มันจะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเงินทองก็ไหลมานะคะ
เออ เอออ่ะอ่ะ
อย่าร้องไห้ถ้าร้องแล้วเงินหายค่ะ บาปหนาสาโหดนะคะ
เออ
ที่ร้องไห้ร้องห่ม
นะ
เหมือนกับว่ามีความทุกข์อย่างที่สุดขึ้นไปทำบุญน่ะ มีความทุกข์ยากลำบากกายจิตใจด้วยค่ะ เจ็บปวดมากที่ทำบุญ แล้วคุณจะไม่ได้บุญนะคะ
อ่าใช่แล้ว
ถ้าคุณยิ้มให้คนอื่นแล้วก็สวัสดีคนอื่น คนอื่นก็จะมาสวัสดีนะคะ
ครับขอบคุณป้าใสมากครับอืม
ฝากไว้แค่นี้นะคะ
เอาฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อยอ่ะ
ฝากช่องป้าคำใสนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เปิดใหม่ยังไม่รู้เรื่องเหมือนงมเข็มในสมุดนั่นแหละค่ะ เดอเดอดาดาอย่างนั้นละค่ะ
ตอนนี้มีคนติดตามแล้ว 120คนนะครับ
ยังทำไม่เป็น
ฝากติดตามช่อง
ช่องอะไรนะแม่ช่องอะไรนะ
พี่อ๋อลุงเจ้าพี่อ๋อสายธรรม
ช่อง ป้าคำใส
อ่ะ
กกอกค่ะ
สายธรรมสายธรรมอ้าวแซวอีกแล้วสายธรรมนี่แสดงว่ามาสายๆใช่ไหม
<laughs>
เข้าใจนะนี่เข้าใจเลยนี่
ก็โอเคค่ะก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่ มาสายมาสาย
ขอบคุณมากๆค่ะ